3 ขั้นสู่ชีวิตในฝัน เมื่อความปรารถนาเริ่มต้นจากภายใน คุณเคยสงสัยไหมว่า ความสุข ความรัก ความมั่งคั่งที่คุณใฝ่ฝันนั้น แท้จริงแล้วอยู่ภายในตัวคุณเองมาตลอด ในโลกที่หมุนเร็วเกินไป จนเราลืมหยุดฟังเสียงหัวใจตัวเอง บางทีสิ่งที่เราตามหาภายนอก บ้านหลังใหญ่ รถหรู ความสำเร็จ อาจเป็นแค่ภาพสะท้อนของสิ่งที่ซ่อนอยู่ในตัวเรามาโดยตลอด และนั่นคือสิ่งที่สภาอาร์คทูเรียนต้องการส่งต่อผ่านข้อความแห่งการตื่นรู้ในครั้งนี้ ก้าวที่ 1 ยอมรับว่าทุกสิ่งมีอยู่แล้วในตัวคุณ เมื่อคุณเชื่อว่าสิ่งที่คุณต้องการมีอยู่ในตัวคุณ ความจริงทั้งจักรวาลจะหันกลับมาตอบรับ เราเคยถูกสอนให้หาความสำเร็จจากภายนอก แต่ไม่เคยมีใครบอกเราว่า ความอุดมสมบูรณ์แห่งชีวิตนั้น เริ่มจากการตระหนักรู้ว่าเรามีมันอยู่แล้ว การเปลี่ยนมุมมองเพียงเล็กน้อยนี้ กลับเปลี่ยนทุกอย่าง ก้าวที่ 2 ค้นหาความรู้สึกที่ตรงกับสิ่งที่คุณต้องการ แทนที่จะไล่ล่าตามสิ่งของ ลองหลับตาและถามตัวเองว่า ถ้าฉันมีสิ่งนั้นอยู่แล้ว ฉันจะรู้สึกอย่างไร จากนั้นดิ่งลึกเข้าไปในร่างกายของคุณ ค้นหาความรู้สึกนั้นให้เจอ ความเบิกบาน ความมั่นใจ ความอิ่มเอม สิ่งเหล่านี้ไม่ต้องซื้อ แต่ต้องปลุกให้ตื่น ก้าวที่ 3 ปล่อยวางแล้ววางใจ สิ่งที่คุณปรารถนาจะมาหาคุณ ไม่ใช่เพราะคุณไล่ล่ามัน แต่เพราะคุณเป็นมันอยู่แล้ว ไม่ต้องพยายามยึดติดกับวิธีหรือเวลาที่สิ่งนั้นจะมาถึงคุณ คุณไม่ต้องฝืนกาย ลากมันเข้ามาในชีวิต เพราะพลังที่แท้จริงคือการปล่อยวาง แล้วกลับมาเลือกความรู้สึกนั้น ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ด้วยความศรัทธา และความรักต่อตัวเอง สรุปอย่างงดงาม ความฝันของคุณเริ่มต้นจากการยอมรับว่าคุณคือผู้สร้างมัน เส้นทางสู่ชีวิตในฝันไม่ได้ยากอย่างที่คิด เพียงยอมรับว่าทุกสิ่งอยู่ในตัวคุณ สัมผัสความรู้สึกนั้นด้วยหัวใจ และปล่อยวางด้วยความไว้วางใจ แท้จริงแล้ว โลกภายนอกไม่เคยอยู่นอกตัวคุณเลย แต่เป็นภาพสะท้อนของโลกภายใน ที่คุณเลือกจะมองเห็น หากคุณเริ่มต้นจากภายใน วันนี้โลกใบใหม่ก็เริ่มต้นกับคุณเช่นกัน โดยสภาอาร์คทูเรียน Channel โดย Daniel Scranton ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะคะ
มีความรักจนล้นหัวใจ
ที่มาร่วมกันตื่นรู้ เป็นความรักเป็นแสงสว่าง
แม้ว่าจะผ่านมา
เป็นกำลังใจให้กันและกัน
บางครั้งที่ใจสลาย
ร่วมเติบโตไปด้วยกัน
แต่เรื่องราวมากมาย
และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีพี่น้องทุกท่านค่ะ
ทำให้เป็นฉัน อย่างที่ฉัน เป็น อยากบอกเธอว่าขอบคุณจิตวิญญาณที่รักของฉัน จากนี้ไปจะไม่มีวัน ที่ฉันจะไม่รักเธอ รักที่บริสุทธิ์ลึกซึ้งรักถึงตัวจริงภายใน งดงามสว่างสุขใสรักเธอตลอดไปชั่วนิรันดร์ แม้กาย ฟ้าและดินสลาย มีดินแดนศักดิ์สิทธิ์ภายใน อบอวลด้วยรักละไม บริสุทธิ์งดงามที่กลางใจ เกินคำบรรยายได้ในโลกา อยากบอกเธอว่าขอบคุณ จิตวิญญาณที่รักของฉัน จากนี้ไปจะไม่มีวัน ที่ฉันจะไม่รักเธอ รักที่บริสุทธิ์ลึกซึ้งรักถึงตัวจริงภายใน งดงามสว่างสุขใสรักเธอตลอดไปชั่วนิรันดร์ เมื่อเรารู้จักตัวเองเมื่อเราเติมเต็มรักให้หัวใจ เราจะพบรักแท้ภายใน ที่รักและห่วงใยเราตลอดมา อยากบอกเธอว่าขอบคุณจิตวิญญาณที่รักของฉัน จากนี้ไปจะไม่มีวัน ที่ฉันจะไม่รักเธอ รักที่บริสุทธิ์ลึกซึ้งรักถึงตัวจริงภายใน งดงามสว่างสุขใสรักเธอตลอดไปชั่วนิรันดร์เธอคือคนที่คู่ควรกับความรักที่ไม่ต้องแสวงหา รักที่สุดแสนเลอค่า รอเธอคืนมาสู่ภายใน กลับคืนสู่บ้านเปี่ยมรักที่กลางใจเธอ